เรื่องน่ายินดีส่งท้ายปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเรานะคะ กับ UNESCO นะคะ ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยนะคะ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ล่าสุดนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็รู้สึกยินดีที่ทาง UNESCO นะคะ ออกประกาศแล้วก็ยอมรับทำให้ประเพณีนี้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ นายเศรษฐาทวีสินค่ะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNESCO นะคะ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ให้เป็นรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ ในช่วงระหว่างการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ สิบแปด ณ เมืองคาเซเนสาธารณรัฐบอตสวานานะคะ นายกนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แสดงการขอบคุณในนามของรัฐบาลแล้วก็ประชาชนชาวไทย ขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะสำหรับการอุทิศตนแล้วก็ความมุ่งมั่น ทั้งฝ่ายการประเมินผลแล้วก็คณะกรรมการที่ได้คัดเลือกให้สงกรานต์ในประเทศไทย อยู่ในรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ รวมไปถึงสำนักเลขาธิการสำหรับการทำงานอย่างหนักทั้งหมดที่ผ่านมาโดยสงกรานต์เป็นประเพณีในวันปีใหม่ไทย มีการเฉลิมฉลองกลางเดือนเมษายนทั่วประเทศ เป็นประเพณีที่ได้รับการฝึกฝนและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยคนไทยในชุมชนชาติพันธุ์ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันงดงามและมีความหมาย สะท้อนถึงคุณค่าของความกตัญญูกตเวทิตาของไทย ต่อบรรพบุรุษ ความเอื้ออาทรและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น รวมไปถึงจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านก็กล่าวนะครับบอกว่ากิจกรรมในช่วงประเพณีสงกรานต์ทั้งหมดถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับและก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆของมรดกทางวัฒนธรรมโดยประเพณีสงกรานต์ที่เป็นที่รู้จักนะครับก็จะมีการบิณฑบาตส่งน้ำพระพุทธรูปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับหรือว่าผู้อาวุโสที่เคารพนับถือตลอดจนการแสดงละครพื้นบ้านและการแสดงที่เกี่ยวเนื่องกับตำนานสงกรานต์ดังนั้นเองเนี่ยสงกรานต์ในประเทศไทยครับจึงเป็นตัวแทนของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์และก็จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับทั้งนี้เองนะครับสงกรานต์ในประเทศไทยถือเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่สี่นะฮะของประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชม UNESCO นะครับได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนก็จะมีโขนเลย
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอันดับสองคือนวดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโนราของทางภาคใต้ครับคุณผู้ชมในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยการประชุมครั้งนี้นะครับก็มีประเทศต่างๆเสนอขึ้นทะเบียนรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทั้งสิ้น สี่สิบห้า รายการด้วยกันตามอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ปีคริสตศักราช สองพันสาม นะครับเพื่อสงวนรักษาแนวปฏิบัติการแสดงออกความรู้และทักษะที่ได้รับการยอมรับของชุมชนหรือว่ากลุ่มคนโดยต้องการสร้างความเคารพและสร้างความตระหนักตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นจนไปถึงสากล และก็ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในการสงวนรักษาโดยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับก็สามารถอยู่ในรูปแบบการแสดงออกทางวาจาและภาษา การแสดงศิลปะ แนวปฏิบัติทางสังคม พิธีทางศาสนา เทศกาลเฉลิมฉลอง และงานฝีมือแหละครับ